สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Collective Love Reading นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูการให้ใช้ Vintage Tarot นะคะ ในการอ่านเนาะ เค้กไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยไพ่จะออกมาเป็นแนวไหนประมาณไหนนะคะ แต่ว่า Collective Love Reading เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการอ่านทำนายดวงอาจจะเป็นคำทำนายคำเตือนใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ เพจเรามีคนติดตามประมาณนึงใช่ไหมแต่ไม่ใช่ทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองฟังดูเผื่อเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าตุลกรกฎนะคะ เน้นไปที่พฤษภตุลกรกฎ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้ของตัวคุณนะคะ ที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ทีนี้ มันเหมือนกับว่าถ้าตัวคุณกำลังมีความ กังวลหรือไม่เชิงกังวลหรอกแต่เป็นการตั้งคำถามมากกว่าว่าเมื่อไหร่ความรักหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะชัดเจนมากกว่านี้ เมื่อไหร่เขาจะให้สถานะที่มันชัดเจนแล้วมันก็มั่นคงเป็นอะไรที่มันแบบ solid ความหมายคือ เหมือนถ้าแบบเป็นคนคุยเขาก็ยังไม่ขอเป็นแฟนสักที ถ้าเกิดเป็นแฟนแล้วเขาก็ยังไม่ขอแต่งงานสักที ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วก็ยังแบบไม่มีลูกสักทีประมาณเนี้ยค่ะ จากไพ่ใบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย วิไพ่ใต้สำรับ6ไม้ ประมาณ6ชั่วโมง6วัน6นาที วันที่6หรือว่า6สัปดาห์นะคะ จะมี ข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องที่เคยพูดไปตอนแรก ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาอะคิด อะไรอยู่ หรือว่ารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนอีก step หนึ่งกับคุณตามหน้าไพ่อะนะ เขา <laughs> ไพ่ใบเดิม เค้กสับไพ่แล้วนะเมื่อกี้ไพ่ใบเดิมขึ้นมา อันดับแรกอะคุณรู้ไว้เลย ฟังไว้เลยว่าไม่ต้องกังวล ยังไงความสัมพันธ์เนี้ยก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าเป็นคนคุยจะได้เป็นแฟน เป็นแฟนจะได้แต่งงาน แต่งงานแล้วจะได้มีลูกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้ที่ตอนเนี้ยเขายังเหมือนกับ คือเขาอะ มีแผนเซอร์ไพรส์ มีแผนเซอร์ไพรส์ วางแผนไว้หมดแล้ว แต่ไม่ต้องการให้คุณรับรู้รับทราบใดๆ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เขายังไม่ได้คิดเรื่องนี้ ยังไม่ได้คิดเรื่องให้ความชัดเจนที่มันอีก step หนึ่งกับคุณ ยังไม่ได้คิดเรื่องของ ยังไม่ได้วางแผน ยังไม่ได้คิด เขาทำให้คุณรู้สึกว่า เขายังไม่ได้จริงจัง ยังไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาคิด ยังไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้ เขาโฟกัสเรื่องอื่นอยู่ นู่นนี่นั่น เขาชิลๆ เรื่องระหว่างคุณกับเขา เขาชิลๆเลย นู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วอะ แอบคิดแอบวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้ คือตัวเขาอะค่ะ ตอนเนี้ยที่เรากำลังเปิดไพ่กันอยู่เนี่ย ตัวเขามีความ เขาเรียกอะไรนะ มีการวางแผนเพิ่มเติม จัดลำดับเวลาสถานที่หรืออะไรวางแผนอะไรของเขาอะเพิ่มเติมแล้วว่า ถ้าเขาคิดจะทำสเต็ปที่ 1 2 3 4 จะทำเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง มีใครบ้าง หรือมีแค่เขากับคุณนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็คิดแผนบางอย่างเพิ่มมาอีกอะว่า เอ๊ะ แทนที่จะเป็นเวลานี้เปลี่ยนเป็นเวลานั้นดีกว่า อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เขามีความ แอบลังเลในใจเรื่องอะไรบางอย่างด้วยว่า มันไม่ใช่ลังเล เป็นความกังวลว่า มันจะผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆใช่ไหม มันคือการตัดสินใจที่ดีที่สุด แล้วก็แน่วแน่จริงจังแล้วจริงๆว่าการไม่เป็นโสดอะ มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย การเริ่มสตาร์ทอะไรที่มันจริงจัง อะไรที่มันจะมั่นคงและอยู่ตลอดไปอะ มันก็ต้องเป็นช่วงเวลานี้แหละ ประมาณเนี้ย เขารู้สึกว่าโอเค มันถึงเวลาแล้วที่ต้องทำสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เฮพูดไปตอนแรกเลย คือขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน มีลูก หรืออะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆอะ ทีนี้ เขาพร้อมแล้วนะ เขาอะไม่เคยลังเลเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไม่เคยสงสัยเลยว่าเขารักคุณไหม คุณรักเขาไหม ไม่เคยสงสัยเลย เพราะเขามั่นใจมาตั้งแต่แรกว่ายังไงยังไง คุณน่ะ ก็เป็นคนที่รักเขาจริงใจกับเขา แล้วเขาก็รักคุณ แล้วเขามองเห็นทั้งความน่ารักความดีความจริงใจของคุณเห็นมาตลอด รู้สึกมาตลอดว่าคุณรักเขา แล้วเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยได้ ประมาณนี้ และเขาอ่ะพร้อมแล้วนะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะทิ้งอดีตหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบอดีตเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อดีตเรื่องของปมในใจ ปมอดีตหลายๆอย่าง เขาพร้อมที่ทิ้งมัน แล้วก็เปลี่ยนนิสัยตัวเองบางอย่าง เพราะว่าคุณคือคนที่เขารัก แล้วคุณก็รักเขามากๆ อะไรเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเสียคุณไปไม่ได้ เขายินดีที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนตัวเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ และทำให้คุณน่ะ เป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก มีความสุขที่สุดในโลก อะไรอย่างเงี้ย เขารู้นะว่า บางทีเขาเซต เขาเรียกอะไรนะ เซตไอ้แผนของเขาอ่ะ หรือการที่เขาอยากที่จะ คิดทบทวนว่าจะเอายังไง จะขอเป็นแฟนตอนนี้เลยไหม จะแต่งงานตอนนี้เลยไหม หรือจะ มีลูกตอนนี้เลยไหม นู่นนี่นั่น เขารู้ว่าบางทีเขามีระยะ แอบมีกำแพงกับคุณ แอบ มีพื้นที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่า เขาอะจริงจังกับคุณจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะทำอีกแผนนึงอีก step นึงจริงๆไหมคือเขาอะรู้ว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นแต่เขาอะ อยากที่จะทบทวนตัวเอง อยากที่จะแน่ใจว่า ไม่ว่านิสัยเราสองคนน่ะจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเราอะยอมรับกันได้จริงๆกับถ้าหากว่ารักมันมีระยะทางเข้ามาถ้าเราต้องห่างกันด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างอะ ใจเราอะ มันจะมั่นคงต่อกันไหม คุณสามารถอยู่คนเดียวแล้วแฮปปี้ในขณะที่วันวันหนึ่งไม่ได้เจอเขาแต่เราแค่ได้โทรหากันอะคุณอยู่ได้ไหมเพราะ คนเราไม่สามารถตัวติดกันอยู่ด้วยกันได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาอยากมั่นใจว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันแน่นแฟ้นจริงๆมันมั่นคงจริงๆแม้ เราไม่ได้เจอกันทุกวันแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันบางเวลาแม้เราจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันด้วยนิสัยของเขานิสัยของคุณใดๆแม้ว่าเราจะใช้คำพูดที่มันทำร้ายจิตใจกันแต่ มันก็เกิดด้วยเพราะอารมณ์เรื่องทะเลาะหรือใดๆแต่เรายังอยากที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเขาว่าตั้งคำถามเหล่านี้และ ให้เวลาตัวเองได้ทบทวนและเขาก็ให้พื้นที่คุณน่ะได้คิดเรื่องนี้เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ว่าเขาไม่จริงจังหรือว่าไม่ได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณอะไรประมาณเนี้ยตัวเขาอยากบอกอีกว่าเขาผ่าน ความสัมพันธ์ในเชิงของ คู่รักคนรักมาเยอะเขาเจอคนมาเยอะ แล้วเขาก็บอกว่า บาดแผลในเรื่องของครอบครัวปัญหาครอบครัวเนี่ย มันก็มีไม่ใช่ไม่มีดังนั้นเขาเป็นอีกคนนึง ที่มีแผลมีอดีตมีทรามาในใจนู่นนี่นั่น แต่เขาอะพร้อมที่จะเปลี่ยนพร้อมที่จะแก้ไขและตัวเขาก็เหมือนกับเขาอาจจะโบกเขาเรียกนะไม่ใช่โบกเขาอาจจะใส่แมสใส่หน้ากากไว้ว่าเฮ้ยเขาโอเค เขาเป็นคนมั่นคงเขาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8คุณอาจจะสังเกตหรือไม่สังเกตก็ตามว่า คนเราอะอย่างตัวเขาสังเกตตัวเขาอะว่าเขาอะเคยมีแผลในอดีตมานะเขาเคยมีบาดแผลเรื่องของครอบครัวมานะตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณเคยมีแผลในอดีตมาคุณมีบาดแผลเรื่องครอบครัวมานู่นนี่นั่น แต่ ในวันเนี้ยเขารู้สึกว่า คุณอะทำให้เขามั่นใจในตัวเองว่าเขาสามารถเป็นแฟนที่ดีได้เป็นคนรักที่ดีได้เป็นสามีที่ดีได้เป็นภรรยาที่ดีได้เป็นพ่อที่ดีได้แม่ที่ดีได้ประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ยังไงอะ เขาก็ต้องเลือกคุณถ้าเขาไม่เลือกคุณเขาจะไปเลือกใคร เขาพร้อมที่จะแบบ เดินไปกับคุณเพราะวันนี้เขามั่นใจแล้วว่าไม่ว่าเราจะมี flaw มีแบบ ข้อบกพร่องหรือว่าทำผิดพลาดอะไรอะเรายังยินดีที่จะอยู่ด้วยกันไปต่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย เขาไม่อยากจะ รอเวลาอีกแล้วไม่อยากรอโชคชะตา อยากทิ้งอดีตไปข้างหลัง แล้วก็ไม่อยากจะทำให้ คำถามหรือว่า question ต่างๆที่มันมาจากตัวคุณหรือคนรอบข้างหรือใดๆอ่ะมันมากวนใจหรือมากวนความสัมพันธ์นี้อีก เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเดินหน้าทำไอ้สิ่งที่เขาพูดต้นคลิปให้มันเป็นจริง ยังไงก็ลองดูนะคะ ขอถามเพิ่มเติมหน่อยว่า ตอนเนี้ย ถ้าเขาพูดหรือว่าบอกอะไรคุณได้อะเขาอยากพูดอยากบอกคุณว่าอะไร เอ้าสับไพ่แล้วนะยังออกมาเหมือนเดิมเขาอยากบอกคุณแค่ว่า ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องน้อยใจเขารู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเขาคิดวางแผนไว้แล้วมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจคุณแต่เขาคิด วางแผนไว้หมดแล้วเหลือแค่ รอจังหวะให้มันเป็นไปตามที่เขาตัดสินใจวางแผนไว้เขาตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้นเมื่อตามหน้าไพ่นะเมื่อครั้งต่อไปที่เราเจอกันตามไพ่นะครั้งต่อไปที่เราเจอกันหรือ เลข6ตอนแรกที่เคบอกไป6ชั่วโมง6นาที6วัน6สัปดาห์หรือวันที่6นะคะหรือเดือน6นะคะ หรือถ้าตามไพ่ที่ขึ้นมาหน้าตรงเนี้ย อันเนี้ยค่ะมันความหมายมันคือ1เดือนแต่ว่า ถ้าตามหน้าไพ่อันเนี้ยมันจะเป็นคำว่าสิงหาหรือว่าตุลาอะไรประมาณนี้ นะคะ ขอคำแนะนำให้คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้หน่อยว่าเฮ้ยระหว่างที่รอเนี่ย ทำอะไรดีทำยังไงดี คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกจะทำอะไรล่ะก็ใช้ชีวิตไปเขาบอกว่า เขาคือไพ่อะไพ่บอกว่าให้คุณน่ะลงทุนกับตัวเองทำเล็บทำผม จะไปมาร์กหน้าต่อขนตาไปออกกำลังกายเข้ายิมใดๆก็ทำเลยเพื่อรอโมเมนต์พิเศษนี้ ไม่ต้องกังวลหรือว่าเครียดกับอนาคตเพราะทุกอย่างถูกจัดวางถูกเตรียมไว้หมดแล้ว เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะให้ดูแลตัวเองให้ดูดีให้สวยให้หล่อที่สุด ให้แบบมีเสน่ห์ที่สุดจะได้รู้สึกว่า โมเมนต์พอมันเกิดขึ้นแล้วคุณจะได้รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่คุณ happy ที่สุด ประมาณนี้ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลว่าเศร้าหรือว่าเสียใจหรือใดๆเลยแค่รอเวลาแล้วก็ไม่ต้องจดจ่อว่าเฮ้ยรอเมื่อไหร่ เอาเวลาไปทำตามคำแนะนำคือดูแลตัวเองรักตัวเองซะเพราะว่าเมื่อคุณสวยมีเสน่ห์หล่อดูดีแบบนี้ปุ๊บ พอมันถึงโมเมนต์นั้นจริงๆอ่ะคุณจะรู้สึกว่า มันเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดมีความสุขที่สุดและเหมาะสมที่สุดนะคะจบข่าวในวันนี้ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย